21 สาเหตุของความล้มเหลวของมนุษย์ กั๊วฉางเป็นมหาเศรษฐีของจีนที่มีชีวิตอยู่เมื่อ 600 ปีที่แล้ว ว่ากันว่าทรัพย์สินของเขามีราวครึ่งหนึ่งของประเทศ โดยกั๊วฉางผู้นี้เป็นทั้งนักธุรกิจ นักคิดและนักปราชญ์ โดยข้อคิดที่โด่งดังของเขาก็คือ หลักของความสำเร็จ 6 ประการ และหลักของความล้มเหลว 21 ประการ โดยกั๊วฉางได้กล่าวถึงเหตุแห่งความล้มเหลวของมนุษย์เอาไว้ 21 ประการดังนี้ 1. ไม่เข้าใจผู้อื่น ไม่รู้เขาไม่รู้เรา เอาแต่ตนเองเป็นประมาณ มีจิตใจคับแคบ 2. ไม่ประมาณตน สำคัญตัวผิด ไม่รู้ว่าตนเองอยู่ในสถานะใด ขาดความเจียมตน ชอบยกตนข่มท่าน อวดใหญ่อวดโต 3. ไม่เดียงสาต่องาน ไม่มีความรู้ในงานที่ตนเองทำ ไม่ได้รับฝึกอบรมในเรื่องที่ทำ เพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างแท้จริง ไม่เข้าใจงาน ไม่เข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนเอง 4. ขาดความรับผิดชอบ ไม่รู้ว่าหน้าที่ของตนคืออะไร ไม่รู้ในสิ่งที่ตนเองต้องรับผิดชอบ หรือแม้จะทราบแต่ก็แสร้งทำเป็นไม่รู้ ไม่ยอมรับผิดชอบงานในหน้าที่ของตน คอยจ้องแต่จะรักความชอบ ส่วนความผิดนั้นมักปัสสาวะให้ผู้อื่น 5. โลภโมโทสัน เห็นสิ่งใดก็มีอาการอยากได้มาเป็นของตนในทุกๆเรื่อง ทำให้มีสภาพเป็นคนน่ารังเกียจ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ 6. เย่อหยิ่งยโส อวดเบ่งหยิ่งยโส ทำให้ไม่มีใครเกรงกลัว และไม่มีใครเคารพนับถือ คิดว่าตนเองเก่ง ตนเองถูกต้อง หลงลืมตน ไม่ยอมศึกษาค้นคว้าสิ่งใดเพิ่มเติม หลงคิดว่าตนเองเก่งกว่าใคร 7. ก่อหนี้สินล้นพ้นตัว หน้าใหญ่ใจโต ไม่รู้จักประมาณตน เห็นเขานั่งคามหานก็อยากนั่งบ้าง แต่หาคามหานไม่ได้ เลยต้องเอามือประสานก้นแทน 8. คบค้าคนเสเพล คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คนเสเพลย่อมจะเป็นบ่อกเกิดแห่งความพินาศ 9. เกลียดค้านต่อการงาน ขี้เกียจตัวเป็นขน การงานไม่ยอมทำ กินแล้วนอนรอวันเชือดเหมือนหมูเกลียดค้าน ไม่ยอมทำงานทำการอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน 10. ทำตัวเป็นนักเลงหัวไม้ อวดเก่ง เกะกะระราน หาเรื่องราวจากสุจริตชนไปเรื่อย เป็นบ่อเกิดความเสียหายในชีวิตของบุคคล และท้ายที่สุดอายุก็มักจะไม่ยืนยาว 11. ไร้ซึ่งสัจธรรม พูดปด พูดมดเท็จ พูดหลอกลวง พูดเพ้อเจ้อ พูดสับปรับ ปากกับใจไม่ตรงกัน ไม่มีคุณธรรมประจำใจ ย่อมไม่มีคนเคารพนับถือ วาจาไม่เป็นที่เชื่อถือ คนประเภทนี้ไม่สามารถยิ่งใหญ่ได้ 12. ใจคอคับแคบ จิตใจคับแคบเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ คนประเภทนี้ เรื่องที่ใครจะมาขออะไร ไม่มีทางที่จะให้แก่ใครเลย ส่วนทรัพย์สินสมบัติของคนอื่น ตนเองจะจ้องตาเป็นมันด้วยความอยากได้มาเป็นของตัว 13. คบคนไม่เลือก คบคนไม่เลือกนี้เป็นคนไม่ฉลาด เป็นคนสิ้นคิด หากคบคนไม่เลือก มีโอกาสสูงที่จะได้คนพาลคนเลวทรามมาเป็นมิตร 14. คิดคดล่อลวง คดในข้องอในกระดูก เป็นคนที่ไม่ควรคบหาสมาคม คนประเภทนี้ทำงานสิ่งใดก็มักประสบความล้มเหลวเสมอ เนื่องจากนิสัยที่ชั่วร้ายเลวทรามของเขานั่นเอง 15. สุรุ่ยสุร่าย เป็นความเลวทรามชนิดหนึ่งของมนุษย์ที่มีนิสัยหน้าใหญ่ใจโต มือเติบ จับจ่ายใช้สอยอย่างไม่อั้น ได้น้อยหรือได้มากไม่เคยคำนึงถึง แต่จ่ายมากเข้าไว้ก่อน 16. ไร้อุดมการณ์ บุคคลเช่นนี้ไร้ซึ่งจุดยืนที่แน่นอน ไม่มีหลักการใดมาหน่วงเหนี่ยวให้จิตใจยึดมั่นเป็นหลัก เป็นคนหลักลอย กระทำสิ่งใดก็ล่องลอยไปเรื่อย ใครทักว่าอย่างไรก็คล้อยตาม ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่มีใครยอมรับนับถือบุคคลประเภทนี้ 17. ลุ่มหลงการพนัน ลุ่มหลงในเสน่ห์มนมายาแห่งการพนันนั้นทำให้มีมิจฉาทิฏฐิเห็นเรื่องไม่ดีเป็นสิ่งดีงาม 18. หุนหันพลันแล่น ใจร้อนใจด่วนได้ทำให้ตัดสินอะไรก็ผิดพลาดเสมอ หากพอใจอะไรก็ทำได้ หากไม่พอใจก็สะบัดก้นลุกเดินหนี คนประเภทนี้บางทีเมื่อดีก็ดีใจหาย เมื่อร้ายก็ร้ายเหลือแสน 19. จิตใจโลเล คนหลอกแหละเหมือนกับไม้หลักปักเลน โอนเอ็นไปมาเสมอ ไม่ตรึงแน่นอยู่กับพื้น โลเลไม่เอาจริงเอาจังในเรื่องใดๆทั้งสิ้น เป็นเช่นนี้แล้ว คนย่อมไม่เคารพนับถือ ไม่มีผู้ใดเชื่อถือในถ้อยคำ 20. อิจฉาริษยา เห็นคนอื่นดีกว่าตนและทนไม่ได้ รู้สึกเดือดร้อนไม่สบายใจ เกิดอาการริษยาไม่อยากให้เขาดีไปกว่าตน อยากให้เขาเกิดความพินาศล้มเหลว หากเขาเป็นเช่นนั้นจริง ตัวเองก็จะมีความสุข คนชนิดนี้มักจะแพ้ภัยตนเอง สาปแช่งเขาไว้อย่างไร มักย้อนคืนกลับตัวเอง 21. นอกรีดดื้อรั้น คนนอกรีดนอกรอย ไม่ยอมประพฤติตามจารีตประเพณีที่ดีงาม ดื้อหัวรั้น ผู้ใหญ่เตือนไม่ฟัง สั่งก็ไม่เชื่อ ชอบเถียงโต้แย้งขัดคำสั่ง และนี่คือสาเหตุของความล้มเหลว 21 ประการของกั๊วฉาง